ฟังก์ชัน conditional formatting ที่หลายคนยังไม่รู้จักนะครับผม ดูจากภาพนะครับผม ผมต้องการข้อมูลที่มีมากกว่า 2,000 นะครับผม ฟังก์ชันตัวนี้จะแยกเลยนะครับผมว่าตัวเลขไหนที่มากกว่า 2,000 ก็จะไฮไลท์เป็นสีให้นะครับผม เดี๋ยวไปชมในคลิปกันครับว่าฟังก์ชันนี้ใช้งานยังไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องที่จะนำ trick การใช้งานของ Windows แล้วก็ Microsoft Excel มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมสำหรับ trick วันนี้จะเป็นการใช้งาน Excel นะครับผมอย่างที่บอกต้นคลิปไปนะครับก็คือฟังก์ชัน conditional formatting ใน Excel แล้วกันนะครับผมคือส่วนมากคนจะเขียนสูตรเอานะแต่ว่าExcel เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันตัวนี้ช่วยในการใช้งานทำให้การใช้งานเนี่ยได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมโอเค อันนี้เป็นตารางของผมนะ ผมยกตัวอย่างตารางมานะครับผม ตารางจะมีรายชื่อใน A ใน B ใน C เนี่ยตามลำดับนะครับผมก็จะมียอดขายที่ใน A ใน B เนี่ยทำได้แต่ละปีนะครับผมปี 2017 ปี 2018 ปี 2019 แล้วก็ปี 2020 ทีนี้เราต้องการจะ generate ข้อมูลเนี่ยออกมาว่าในแต่ละคนเนี่ยสามารถทำข้อมูลทำยอดขายเนี่ยได้มากกว่า 2,000 นี้มีใครบ้าง แล้วอยู่ในปีไหนบ้างครับผม คือถ้าเราจะมานั่งหาเนี่ยมันก็คือมันยากใช่ไหมครับกว่าจะมานั่งหาแต่ละอันเนี่ย 2,000 3,000 เนี่ยเราก็เลยจะใช้ฟังก์ชัน conditional formatting เนี่ยเพื่อช่วยในการให้generate ข้อมูลเนี่ยออกมาได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาคลุมดำนะครับผมคลุมดำทั้งหมดนะคลุมข้อมูลที่เราต้องการนะทั้งหมดนะอันนี้ไม่ต้องคลุมนะครับผมเราคลุมแค่ตัวเลขที่เราต้องการนะครับผมพอคลุมดำเสร็จแล้วนะครับผมคลุมดำทั้งหมดข้อมูลที่เราต้องการนะเสร็จแล้วมาที่ข้างบนครับข้างบนมาที่ Home ครับ Home ตรงนี้นะเลือกแท็บ Home ครับมาตรงนี้ครับ conditional formatting ครับผม conditional formatting คลิกครั้งหนึ่งแล้วเลื่อนเมาส์ลงมาครับเลือกอันแรกนะผมเลือกอันแรกนะผมพอเลือกอันแรกเสร็จปุ๊บอันนี้จะเป็นข้อมูลที่มากกว่านะผมให้ตัวเนี้ยไฮไลท์ข้อมูลที่สมมุติเราตั้งงบร้อย 2,000 นะตั้งเลขร้อย 2,000 ว่าเราจะหาค่าที่มากกว่า 2,000 แล้วก็พิมพ์นะครับ 2,000 ปั๊บปั๊บเนี่ยครับผมมากกว่า 2,000 ปุ๊บเราอยากให้มันไฮไลท์เป็นสีอะไร อันเนี้ยให้มันไฮไลท์เป็นสีแดงนะเรากดโอเคไปครับผมมันจะ default เป็นสีแดงนะนี่ครับผมเราก็จะได้ข้อมูลที่มากกว่า 2,000 นะครับผมพวก 1,000 เนี่ยมันก็จะมาให้มันก็จะไม่ไฮไลท์นะครับผมเราก็สามารถดูได้เลยว่าใน A เนี่ยปีตั้งแต่ปี 2017 ถึง 2020 เนี่ยเคยทำยอดขายได้เกิน 2,000 หรือเปล่าเนี่ยก็มีแค่ปีเดียวปี 2018 นะครับผมอันนี้มันก็จะแยกออกมาให้เลยนะครับผมสมมติ เราต้องการข้อมูลที่น้อยกว่า 2,000 แล้วก็มาเดิมครับ คลุมดำทั้งหมด แล้วก็มา conditional formatting อันเดิม แล้วก็เลือกเนี่ยครับผม เครื่องหมายน้อยกว่านะ อันนี้เครื่องหมายมากกว่านะครับผม อันนี้เครื่องหมายน้อยกว่า แล้วก็เลือกไป แล้วก็พิมพ์ 2,000 เนี่ยปุ๊บ มันก็จะไฮไลท์ตัวเลขที่น้อยกว่า 2,000 นะผมก็จะมีเนี่ย 1,000 1,000 อันนี้มากกว่า 2,000 ก็จะไม่นะผม โอเค ต่อไปสมมติเราอยากเปลี่ยนสีนะconditional formatting เหมือนเดิมมากกว่า 2,000 2,000 สมมุติเราไม่อยากได้สีแดงครับผม เรามาเลือกตรงนี้ครับ เลือกตรงนี้แล้วก็เลือก custom format ครับ เลือก custom format แล้วก็เลือกfill นะครับผม fill เราจะได้สีเขียวที่ผมทำเมื่อกี้นะ ตอนต้นคลิปนะ เนี่ยคลิกสีเขียวหนึ่งครั้งครับ แล้วก็เลื่อนลงมาขึ้นมากดโอเคครับ ปั๊บ มันก็จะเป็นสีเขียวให้นะครับผมนี่ครับผม มันก็เป็นสีเขียวให้ generate ข้อมูลที่2,000หรือมากกว่า 2,000 นะครับผมข้อมูลก็คือข้อมูลที่มากกว่า 2,000 มันก็จะแยกข้อมูลออกมาแล้วก็ดูได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมเพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้กับงานตัวเองดูครับว่ามันจะเข้ากับงานไหนมากกว่ากัน ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมก็เหมือนเดิมครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรืออยากให้ทำเทคนิคเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับผมเช่นเคยครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ